ต้องสั่งเอ้คุณทําไมผมต้องให้ผมไปสั่งพุกเรื่องไงตํารวจเขาเขาทําหน้าที่เขาอยู่แล้วใครจะไปใครจะมาไม่ใช่เฉพาะอะไรหนึ่งใดๆก็รอดูดิกลับหรือเปล่าก็ออกมาหลายครั้งแล้วล่ะคิดด Yes เยส ยคาอนตครับ่โยามเรื่องการคอรต่อไปนครับตามกการตามกฎหมายเขร้อนานายโขาขอเรื่องขอเรื่องที่อดีตนายกท่านบอกว่าจะกลับประเทศนะคะไม่มีการประสานมายังตำรวจอะไรยังไงไหมคะเพื่อเข้ากระบวนการค่ะเขามีกระบวนการอยู่แล้วเนี่ยมาว่ามีคนไปรับมั้ยเนิฑการตามขั้นตอนตามกฎหมายมัเนาะ ไม่ไม่ต้องประหาหรอกมาเมื่อไหร่ก็เขามีกระบวนการจะบริการอยู่แล้วแล้วตำรวจได้รายงานอะไรม่ราไม่รายงานไม่มีอะไรไม่มีข่าวข้อมูลทเดจริงยังไม่ปรากฏแล้วด้สั่งอะไรให้ตำรวจนไม่ต้องสั่งไอ้คุณทำไมผมต้องให้ผมไปสั่งทุกเรื่องไงตำรวจเขาเขาทำหน้าที่เขาอยู่แล้วใครจะไปใครจะมาไม่ใช่เฉพาะอะไรหนึ่งใดใก็ไปดหน้าที่ด้วยวิธีการเดียวกันนี่แหละใช่ไหมล่ะถ้านร้าถ้ามได้คล้ส่งมาที่ตำรวจบอกั่ะังัน่นี้แน่นอน ก็รอดูสิกลับหรือเปล่าก็ออกมาหลายครั้งแล้วล่ะคิดคิดดิเ i r